วันนี้ผมมาถ่ายทอดพิธีพุทธาภิเษกสมโภชเหรียญพระอาจารย์อ๊อดนะครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และก็จะพาชมวัตถุมงคล ของพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็ จะพาชม บรรยากาศภายในงาน และก็ชมเหรียญรุ่นต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในวัดติดตามและรับชมนะครับ ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดสายไหมนะครับ มาถ่ายทอด พิธีพุทธาภิเษกนะครับ สมโภช เหรียญพระอุปัชฌาย์อ๊อด วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็มีพิธีบวงสรวงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที ก็จะมีการอธิษฐานจิตโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอาจารย์อ๊อดนะครับ และก็คณะสงฆ์วัดสายไหม เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ภายในงานทางคณะกรรมการก็มีอาหารแจกทานให้ทุกท่านอาทิก๋วยเตี๋ยวเสี่ยเล็ก ลูกชิ้นชื่อดัง แล้วก็ข้าวไข่เจียวเป็นต้นนะครับ และหลังจากเสร็จพิธีมีเหรียญแจกทาน แจกโดยเหรียญมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถ่ายทอดบรรยากาศ และก็จะพาชมวัตถุมงคล รุ่นต่างๆของพระอาจารย์อ๊อดนะครับ ก็ติดตามและรับชมบรรยากาศภายในงานไปด้วยกันนะครับ ส่วน เหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับ หลวงพ่ออ๊อดนะครับ ก็จะมี พุทธาภิเษกวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เปิดจองเหรียญหล่อนำฤกษ์นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที แล้วก็เริ่มพิธีบวงสรวงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ หลวงพ่ออ๊อดเททองนำฤกษ์ เหรียญเหนือดวงวัดสายไหมนะครับ และก็แท่นชนวนนำฤกษ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เก้ารูป หลวงพ่ออ๊อดประธานในพิธีนั่งอธิษฐานจิต เดี่ยวนะครับ เหรียญหล่อนำฤกษ์ และก็แท่นชนวนมวลสารนำฤกษ์เวลา สิบห้านาฬิกาก็ รับวัตถุเหรียญหล่อนำฤกษ์นะครับนี่ เหรียญนำฤกษ์มีให้บูชาเพียงสามรายการเท่านั้น เริ่มเปิดจองตั้งแต่แปดนาฬิกานะครับ มีสร้างสามสิบเก้าเหรียญนะครับเนื้อเงินจอง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็มี สร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อนวะรวมมวลสารจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็มี สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อชนวนปลอกลูกปืนจองสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ครับ เบอร์ประชาสัมพันธ์นะครับก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สี่ สอง ห้า เก้า สองนะครับ สำหรับ วัตถุมงคลรุ่นเหนือดวงนะครับ จะปลุกเสกวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับทุกคน ใครสนใจนะครับก็มา จองได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก่อนที่พิธีพุทธาภิเษกจะเริ่มนะครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม วัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดสายใหม่นะครับนี่ วัดสายใหม่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีติดต่อสอบถามบูชาวัตถุมงคลนะทุกคนนี่ ศูนย์ สอง ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็ศูนย์ สอง ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ห้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัตถุมงคล ที่มี อยู่ในวัดปัจจุบันนะครับ นี่ครับ มีเลทนะครับ เลทนี่ราคา สองพัน นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ มีราคา สองพัน นะครับมีสองแบบนะครับแล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนี่ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีนะครับ
ครับ วันนี้ปลุกเสกกี่องค์พี่ ปลุกเสกกี่องค์หลวงพ่ออันนี้
นี่ครับก็มีรูปพระอาจารย์นะครับ หอมอักขระนะครับ นี้สามร้อยนะครับ แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับ นี้เป็น พระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนนี้สองพันนะครับ ก็มีเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้รุ่นไตรมาสหกสี่นะครับ หลวงพ่อออสนะครับ ห้าร้อยนะครับ ก็มีตะกรุดลูกปืนนะครับ มีเหรียญไอ้มะขามนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์เล็กนี่ห้าร้อยนะครับ เนื้อเงินก็หนึ่งพันนะครับ เนื้อเงินองค์ใหญ่ก็สามพันนะครับ มีพระสมเด็จด้วยนะครับ พระสมเด็จนี่สองร้อยนะครับ มีหนุมาน รุ่นเป็นหนึ่งนะครับ มีพระยาครุฑ แล้วก็มี พยัคฆ์กายสิทธิ์ ปีหกห้านะครับห้าร้อย พญาครุฑนี่แปดร้อยนะครับ นี่ครับรายการลุ้นเซอร์ไพรส์ห้าเนื้อนวะนะครับ รุ่นเหนือดวง นี่ก็คือวัตถุมงคล ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันที่ วัดของพระอาจารย์อ๊อดนะครับ ด้านนอกก็มีอีกนะครับ มีอยู่สองจุดนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่ระลึกพระอุปัชฌาย์อ๊อดนะครับ ที่จะปลุกเสกวันที่ยี่สิบแปดวันนี้นะครับนี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อนำปัจจัยจากการเช่าบูชาสมทบทุนในการสร้างพระพุทธนิมิตวิชิตมาร องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับณวัดสายไหมแห่งที่สองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ครับ ทางวัดก็กำลังจัดเตรียมนะครับ นี่ครับทางวัดก็กำลัง เตรียมพิธีนะครับ
มาแล้ว อะไรต่ออะไรเนี่ย
โอ้มีมีดหมอด้วยนะครับ
วางไว้งั้นเลยพี่ เฮ้ยแล้วมันทายกผมเลยจะมา
นี่ครับมี เหรียญเนื้อนวะด้วยนะครับ แล้วก็ พญาพาลีนะครับ
ไม่ได้ปิด ปิดที่ไหนก็เรา
นี่ก็
ไม่ได้ปิด
ก่อนจะเริ่มงานนะครับ
แสดงว่าไม่เข้าปิดประตู ได้
บรรยากาศ จัดเตรียมงานก่อนจะเริ่มพิธีนะครับ ก็น่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละครับ วันนี้นอกจากพุทธาภิเษกเหรียญ พระอุปัชฌาย์อ๊อดนะครับ ก็มีนี่ด้วยนะครับพญาพาลีนะครับ โอ้ พญาพาลี เป็น ผงไม้สักห้าร้อยปีนะครับนี่ มีเนื้อต่างๆนี้ก็เปิดให้จอง ก็พุทธาภิเษกวันนี้นะครับ
มันมานับหนึ่ง เหมือนบารมีอ่ะบารมีมันอยู่ที่เราสร้างอยู่ที่เราสะสม ใช่ไหมไม่มีใครเราที่เกิดมาปั๊บโอ้ยิ่งใหญ่
ถ้าถ้าแบบนี้สรุปว่าอันนี้เป็นเงิน อันนี้เป็นประตูเปิด ของ แอดเป็นเพื่อนในไลน์กันได้นะคะ แต่ก่อนนะ อันนี้มันไม่กระดุกกระดิก
พญาพาลี
พี่ชื่ออะไรคะ
ไม่ต้องกลัวเลยสุด
คือมันเขาชวนไปไหน
วันนี้หลัง พุทธาภิเษกนะครับ ก็จะแจกพญาพาลีด้วยนะทุกคนนี่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะแจกรุ่นไหนนะครับ หรือใครอยากมาเช่าบูชา ก็มาได้นะครับพญาพาลี นี่ครับพระอาจารย์อ๊อดก็มาแล้วนะครับ พิธีกำลังจะเริ่ม
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่ง
โน้ลงพักหน่อย อ่าเดี๋ยวแบ่งกันนะ
ผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับ สมาทานศีลโดยพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตตโรวโร สังโฆ มัคคปลาโท จะอิเจตังรัตนาตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโส ติภวันตุเต โฆ มาภะคะลาโทจะเอเตตังรัตนัตยังเอ ตัสสะอานุภาเวนะสัพพะโรคาอุปัตถวา อันตรายาจนาสันตุสัพพโสทิภวันตุเต วโร สังโฆ มาภะคะลาโท จะเอเตตังรัตนัตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพะโรคาอุปัตถวา อันตรายาจนาสันตุสัพพโสทิ ภวันตุเต สัพพโส ที ภวันตุเต
สัมปติสิทธิยาสัพพภยวินาสายะพุทธาภิเสกังภูธมังคลัง เวปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะพุทธาภิเสกังภูธมังคลัง
สมันตาจักวาริสุอัตราคาชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุ สัพพโมคทัง สัพเพกาเมจารูเปกิเร สิข เต จันตลิ วิมา เน ทิเประเทจะคาเมตารุวะนาคาหเน อาราเมวัตุมเมขิเต เต ภุมมาจายันตุเทวาชลทัลละ วิสเมยะขาคัน ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเขาให้ เดี๋ยวจะบอกเขาให้
ทเว สัญจทวานสัญจสหัสสะเกปัญจสัตสหัสสะนินามา
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ พิธีพุทธาภิเษก วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รุ่นที่ระลึกพระอุปัชฌาย์นะครับ ก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ และก็ถ่าย วัตถุมงคล ของพระอาจารย์อ๊อดที่มีอยู่ใน วัดสายใหม่ในปัจจุบันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ